สวัสดีครับ ช่อง PARAT PHA PAI วันนี้เราจะพาไป จอดรถ ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งครั้งนี้เราจะ จอดแบบค้างคืนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะ ไปจอด ที่จุดไหนอาคารไหนกันนะครับ เมื่อเราผ่าน เส้นทางมอเตอร์เวย์แล้วก็เข้ามายังสุวรรณภูมิ นะครับ เราจะสังเกตป้ายนะครับ ลานจอดรถ นะครับ แต่ก่อนอื่นลานจอดรถจะมีป้ายอาคารผู้โดยสารก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราจะเห็นป้ายอาคารผู้โดยสารอยู่ด้านหน้านะครับ เราขับตรงไปก่อนนะครับ แล้วเราจะสังเกตนะครับ ป้ายลานจอดรถ ในป้ายถัดไปนะครับ ซึ่งวันที่เรามา จอดในครั้งนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณตี สี่ตีห้านะครับ ที่เราจะมา ขึ้นเครื่องกันตอนเช้านะครับ ป้ายเขียวๆด้านหน้านะครับ จะ เป็นป้ายลานจอดรถ นะครับ ทางด้านซ้ายจะเป็นป้ายอาคารผู้โดยสารนะครับ เราไปทางขวานะครับ ใช้ช่องทาง ที่ ป้ายทางไปลานจอดรถนะครับ สังเกตป้ายด้านบนตามภาพเลยนะครับ อาคารจอดรถ โดยปกติแล้วการจอดรถที่สนามบินสุวรรณภูมิจะมีหลายจุดหลายที่นะครับ แต่ในครั้งนี้นะครับเราจะ จอดที่เดินทางไปยังอาคารผู้โดยสารได้สะดวกนะครับ เราจึงเลือก อาคาร ผู้โดยสารอาคารสองหรืออาคารสามนะครับ ที่เชื่อมต่อกับอาคารผู้โดยสาร เราสังเกตป้ายด้านหน้านะครับ เราจะยังเราจะไปช่องทางลานจอดรถชั้นห้านะครับ ซึ่งขับ มาถึงจุดนี้นะครับ เราจะ มีป้ายบอก ด้านหน้านะครับว่าจะเป็นอาคารสอง อาคารสาม เราสามารถเลือกจอดได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า เราจะไปเช็คอินช่องทางไหน นะครับ เพราะว่าจะเดินใกล้ไกลต่างกันนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เราเลือกอาคารสาม นะครับ เราชะลอแล้วก็เตรียมเลี้ยวซ้ายนะครับ บริเวณป้ายอาคารสามนะครับ ครับ เข้าไปก็จะ จุดรับบัตรด้านหน้านะครับ ตามข้อมูลที่เราได้ ศึกษาแล้วก็ดูคลิปอื่นๆในการจอดรถนะครับ ซึ่งปกติแล้วเราจะจอดรถค้างคืนเราจะหลีกเลี่ยงในการจอดซ้อนคัน นะครับ เพราะว่า มีความเสี่ยง นะครับในการที่จะต้องมีการ เคลื่อนที่จอดนะครับ มีการดันการ ผลัก นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยง อุบัติเหตุดังกล่าว เราจึงหาที่จอดที่ตามช่อง ที่ว่างนะครับ เรามาถึงประมาณตีห้า นะครับ ก็บริเวณชั้นห้าที่เรามานะครับ อาคารสามค่อนข้างจะรถหนาแน่นนะครับ จากการขับวนดูสถานที่ที่จะจอดไม่ว่างเรา จึงขับรถลงไปชั้นที่สี่นะครับ ชั้นถัดไป ซึ่งครั้งนี้นะครับอพอเราขับมาที่ชั้นสี่นะครับ ก็ จะมีช่องว่างพอดีนะครับ ให้เราจอด ซึ่งเรามาครั้งนี้สองคันนะครับ ก็ มีที่จอดพอดี เราเลย จอดกันที่ชั้นสี่นะครับ หลังจากจอดรถตามช่องเรียบร้อยนะครับ เราก็ ตรวจสอบสัมภาระนะครับที่เราจะ นำไป นะครับ ขึ้นเครื่อง นะครับ เราก็ตรวจสอบให้พร้อมแล้วก็ ล็อกรถให้เรียบร้อย เราก็เดินเข้าไปยังอาคารผู้โดยสารนะครับ ซึ่ง จากที่เราไป ครั้งนี้นะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณ สาม วันนะครับ รถเราจอดอยู่ที่ชั้นสี่นะครับ ตอนนี้เราเดินมาชั้นห้าเราต้องลง ลิฟต์ หรือบันไดมาอีกชั้นนะครับ ลงมาที่ชั้นสี่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการ จอดรถ ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PARAT PHA PAI ด้วยนะครับ ซึ่งค่าจอดทั้งหมดที่เราคิดไว้ สาม วันก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม